อยากได้ทีเด็ดเมื่อไหร่ คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล สวัสดีสหายสายลงทุนทุกคน พบกับผมจานบัตทัศนะเซียน มาพร้อมกับการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันกันเช่นเคยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอล เพื่อนำไปสนองความต้องการของท่านเอง จานก็ขอแนะนำให้ท่านกดไลค์และกดติดตามช่องนี้เอาไว้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดเซียนบอลประจำวันนี้วันอังคารที่ 5 กรกฎาคม 2565 จานก็เลือกบอลทีเด็ดไว้ให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปฟันธงกันว่ามีตัวไหนบ้างเนี่ย เราไปดูผลทีเด็ดของเมื่อวานกันก่อนนะครับ ป่ะ คู่แรก HIFK เปิดบ้านพ่ายคารังให้กับ อิเวสทัมเปเร่ไป0-1 คู่นี้เนี่ยจานให้อยู่สกอร์ต่ำที่ราคา2ลูกครึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตามจานเนี่ยก็รับประทานกันไปนะครับ คู่ที่2โกเตเบิร์กเปิดบ้านเอาชนะเดเกอร์ฟอร์ดไปได้2-0 คู่นี้เนี่ยจานให้ต่อโกเตเบิร์กที่ราคา1ลูก สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็รับประทานกันไปอีก1ตัวนะครับ คู่ที่3เทรเลบอกเปิดบ้านชนะนอร์บี้ไปได้2-1 คู่นี้จานให้ต่อเทรเลบอกที่เรทราคาปอปอ เพื่อนๆท่านไหนที่ตามจานก็รับประทานกันไปอีก1ตัวนะครับ และคู่สุดท้ายคู่ที่4 KA อาคูเรรีเปิดบ้านเสมอกับวารูและยาวิกไป1-1 คู่นี้จานให้รอง KA อาคูเรรีที่เรทราคาปอปอ สำหรับเพื่อนๆที่รองตามจานก็ได้รับประทานไป1มุมนะครับ สรุปผลทีเด็ดเซียนบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เข้าวินกันไปทุกตัวเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เล่นตามจานเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชี้เป้าวันนี้กันดีกว่าว่ามีตัวไหนเด็ดอีกบ้างเราไปดูกันเลย คู่แรกเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือก พิวนิกราเยวานแชมป์จากอาร์เมเนียพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ CFR คลู แชมป์จากลีกาวันโรมาเนีย คู่นี้เตะกันตอน 4:59 นาที เรทราคาที่เปิดมาเป็นทีมเยือน CFR คลูต่ออยู่ที่1ลูก สถิติของเจ้าบ้านพิวนิกราเยวานเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้แข็งแกร่งมากทีมหนึ่งเลยทีเดียว7เกมหลังสุดพวกเขาชนะไปได้ถึง6เกมแล้วก็เสมอแค่1เกมเท่านั้น ส่วนสถิติของทีมเยือน CFR คลู พวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนเรทราคาสูงต่ำของคู่นี้โต๊ะเปิดมาอยู่ที่2ลูกควบ ราคานี้อาจารย์มองว่าเล่นยากไปหน่อยนะ อาจารย์ขอมองมาที่หน้าบอลแล้วกัน คู่นี้เนี่ย CFR คลูเนี่ยเป็นทีมที่มีศักยภาพเหนือกว่าเจ้าบ้านอยู่พอสมควร แถมประสบการณ์ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็มีเหนือกว่ามากเลยทีเดียว จารย์ขอมองว่า CFR คลูวันนี้เหนือกว่าทุกมุม จารย์ขอฟันธงเลยนะ CFR คลู อยู่ดีกินดี คู่ที่ 2 ก็ยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเช่นกัน มาโม FF ทีมอันดับ 5 ของตารางจากลีกสวีเดนอัลสเวนสคานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไวกิงเกอร์เรกยาวิกทีมรองจ่าฝูงจากไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีก คู่นี้จะเตะกันตอนเที่ยงคืนตรง เรทราคาที่เปิดมาเป็นมาโม FF ต่ออยู่ที่ 2 ลูก สถิติของเจ้าบ้านมาโม FF เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว 6 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยได้ถึง 5 เกมแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียว ส่วนสถิติเกมเยือนของไวกิงเกอร์เรกยาวิกต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้โหดจัดประหลัดบอกจริงๆ 7 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้รวดเลย โอ้สุดยอดจริงๆ ส่วนเรทราคาสูงต่ำที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 3 ลูกแล้วก็มีไหลลงมาเป็น 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะ จานมองว่า คู่นี้เนี่ยอาจจะมียิงกันสูงแน่นอนนะเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นเกมบุกกันทั้งคู่เลย แต่อาจารย์เนี่ยไม่ถนัดเล่นสกอร์สูงวันนี้อาจารย์ขอเล่นหน้าบอลดีกว่านะ อาจารย์มองว่าคู่นี้เนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความได้เปรียบอยู่แต่ไม่น่าจะยิงขาดเกิน2ลูกเรทราคานี้ที่เปิดมา2ลูกเนี่ยอาจารย์คิดว่าแพงไปสำหรับทีมต่อ อาจารย์ขอมองว่าไวกิงเกอร์เรกยาวิกวันนี้ไม่แพ้แน่นอนถึงแพ้ก็ไม่ขาด จานฟันธงเลยนะคู่นี้ ไวกิงเกอร์เจอกำไร คู่ที่ 3 ก็ยังเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือก ลูโดโกเรต ทีมแชมป์จากบัลแกเรียปาวาลิกาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซูเจสกานิกซิกทีมแชมป์จากมอนเตเนโกรเฟิร์สลีก คู่นี้จะเตะกันตอนเที่ยงคืน 45 เรทราคาที่เปิดมาเป็นลูโดโกเรตเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ 2 สถิติของเจ้าบ้านลูโดโกเรต5 เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมและแพ้ไป 1 เกม ส่วนสถิติเกมเยือนซูเจสกาเนี่ย ก็ถือว่ายังไม่คงเส้นคงวานะมีทั้งแพ้ชนะแล้วก็เสมอไป ส่วนเรทราคาสูงต่ำที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ 3 จานมองว่าคู่นี้ อาจจะมียิงกันถึง3ลูกแต่อาจารย์ก็ยังไม่กล้าฟันธงเรื่องสกอร์สูงนะอาจารย์ขอมองไปที่หน้าบอลแล้วกัน คู่นี้เนี่ยลูโดโกเรตเนี่ย มีโอกาสชนะสูงกว่าประสบการณ์ในถ้วยนี้ลูโดโกเรตเนี่ยข่มทีมเยือนมิดเลย จานมองว่าคู่นี้เนี่ยยังไงเจ้าบ้านมีแน่นอน2ลูกแต่จะยิงเม็ด3ได้ไหมเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง จานขอฟันธงเลยนะคู่นี้นะ ลูโดโกเรตเด็ดแน่นอน และมาถึงคู่ที่ 4 ก็ยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเช่นเคยแชมร็อกโรเวอร์ทีมจ่าฝูงจากศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮิบเบอร์เนียน FC ทีมแชมป์จากศึกมอนตาพรีเมียร์ลีก คู่นี้จะเตะกันตอน 1:30 เรทราคาที่เปิดมาเป็นแชมร็อกโรเวอร์เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ลูกครึ่ง สถิติของเจ้าบ้านเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมาก10นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง8เกมและเสมอไป2เกมส่วนสถิติของทีมเยือนฮิบเบอร์เนียนเนี่ยถือว่ายังทำได้ไม่ดีพอนะเพราะ5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง3เกมชนะ1เสมอ1ส่วนเรทราคาสูงต่ำที่เปิดมาวันนี้เนี่ยโต๊ะเปิดมาอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้เนี่ยน่าเล่นทั้งหน้าบอลและสกอร์สูงเลย จานมองว่าเจ้าบ้านแชมร็อกเนี่ยเหนือกว่าทีมเยือนทั้งศักยภาพและฟอร์มมากพอสมควรเกมนี้จานมั่นใจเลยว่าแชมร็อกโรเวอร์เนี่ยยิงขาดแน่นอนและเผลอๆมีไส้ไหลด้วย จานฟันธงเลยนะคู่นี้เนี่ย แชมร็อกโรเวอร์ perfect มาก ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการชี้เป้าให้เพื่อนๆเนี่ยเอาทีเด็ดไปลงทุนกันในวันนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมหรืออยากแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้จานก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันไปทุกๆบินเช่นเคย แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ อยากได้ทีเด็ดเมื่อไหร่คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล